วัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็อยู่ในช่วงของกาตุยนะคะ เริ่มเลยเริ่มเลย เขาได้ยินมาว่าผีในโรงเรียนนี้นะคะ คือน่ากลัวแท้คือดุมากเลย ก็อยากรู้เหมือนกันว่าจะดุขนาดไหนอ้ายเดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งค่ะ ใครคะ คุณน้องเป็นใครคะสวัสดีค่ะสวัสดีอ้าวใครอะเจ้าถิ่นใช่ไหมเขาคือเจ้าถิ่นนะคะ ตายแล้ว วิ่งก่อนบะแป๊บหนึ่งเปิดประตูนี้ก่อนนะคะเอากด E นะคะ กด E ค่ะ ในนี้มีอะไร มีสวิตช์ไฟอยู่ เปิดก่อนเลยน่ากลัวจังอะอะไรอะป้ายอะไรไม่รู้ช่างมัน โอเค ห้องนี้เข้าได้เปล่าคะสวัสดีค่ะ เข้าไม่ได้นะคะ โอเค โอ้อันนี้มีเก้าอี้ฝังอยู่นะคะ เข้าได้เปล่าไม่ได้อีก เออ มาเรามาขึ้นลิฟต์กันดีกว่าค่ะคุณผู้ชม มันจะแบบว่าในกระดาษโกดหรือเปล่าวะ คือแบบขึ้นลิฟต์ปุ๊บผีรออะไรอย่างงี้ป่ะ โอเคมาแล้วค่ะลิฟต์มาแล้ว อุ้ยมีปืนด้วยอะเก็บปืนก่อนป่ะ โอเค มาปืนกูพร้อมแล้วค่ะ ยังไงอ่ะตรงนี้นะคะมีอะไรอยู่ อ่านก่อน อะไรก็ไม่รู้ อ่านไม่ออกนะคะ เดินไปค่ะ ไปทางไหนดีวะ ไปทางนี้ก่อนไหมไปทางขวาก่อนนะคะ คุณผู้ชม เราจะไป เอ้ยเดี๋ยวก่อน อันนี้เรามาแล้วปะยังไม่เคยมานะคะ อันนี้ห้องอะไร เปิดได้ไหมล็อกอีก ขออนุญาตเข้าไม่ได้นะคะ เข้าไม่ได้อีก อ่านนี้ไปปุ๊บ เปิดได้ปะเปิด โอ้โห เปิดไม่ได้ว่ะเขาล็อกกุญแจนะคะ เราอาจจะต้องไปหากุญแจอย่างด่วน ตอนนี้กุญแจไม่มีนะฮะ เราก็เข้าห้องนี้กันก่อนเลย อะไรอะหนังสืออะไร ช่างมันนะคะ อ่านไม่ได้ ฮัลโหล สวัสดีค่ะอ้ายใครเปิดประตูใครเปิดประตูคะ เฮ้ย อันนี้มีอะไรเอ่ย มีหนังสือนะคะ แล้วก็มีเลือดอยู่ให้เราเก็บนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บแล้วกัน กดปล่อยไว้ก่อนนะฮะ โอเค เดินไปค่ะ เฮ้ย อะไร มีกล้องวงจรปิด โอเค เฮ้ย เข้าไป ไปปึ๊บ หวังว่าจะไม่มีอะไรนะคะ หวังว่าจะไม่มีอะไรนะคะ ขอร้อง เปิดประตูได้ไหมปึ๊บ อ่ะ เปิดไป เปิดไม่ได้อีกล็อกนะคะ เราต้องไปหากุญแจก่อนอะอันนี้ก็ล็อกเหรอ ล็อกหมดเลยอะอะไรจะล็อกขนาดนั้นอันนี้มีเทียนอยู่นะคะ เทียนอันนี้คือสำคัญมากค่ะ เอาไว้บูชายันอู้อู้อู้กูกูมาเลย อุ้ยห้ามมอง ห้ามมองผีนะคะ ถ้ามองคือเลือดจะลดนะฮะ โอเค มาเตรียมพร้อมค่ะปึ๊บ เปิดตูไป เราจะมาหาของกันนะคะ คุณผู้ชม โอเคปึ๊บ ตรงนี้มีไหม ค่อยๆหาไปนะฮะอ่ะตรงนี้มีลิ้นชักอยู่ มีอะไรมะปึ๊บ กระโดดได้ปะมองไม่เห็นนะคุณพี่ ฉันมองไม่เห็นนะแก มีเปล่า มีของไหมไม่มีนะคะ เปิดอันนี้ เปิดอันนี้ โอเค ไม่มี ปิดก่อน ปิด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 มิบไม่มีค่ะ อันนี้ค่ะ ไม่มีค่ะ อันล่าง อันล่างมีปะอันล่าง อันล่าง ไม่มีค่ะ โอเค อันนี้อีกอันหนึ่ง ใจคอจะไม่ให้ของกันเลยเหรอโอ้โหตายแล้วขี้เหนียวกระจังอ่ะช่างมันนะคะอันล่างเราไม่เปิดละ มีของอะไรอีกปะ อู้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 ไฟดับ ไฟมันดับอะแกไฟมันดับ ใครบังอาจมาเล่นไฟคะเฮ้ยแต่ก่อนมีของอยู่นะฮะมีกุญแจอยู่ค่ะเราเก็บมาละโอเคในลิ้นชักมีอะไรเปล่า ไม่มีแน่นอนนั่นนี่กูว่าแล้วไม่มีค่ะโอเค ไป ค่อยๆไปนะคะ ตรงนี้ ปุ๊บกุญแจใช้ไม่ได้ ช่างมันนะคะเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าซึบๆโอเคไปปุ๊บเปิดอันนี้ไงกุญแจไขอันนี้นะคะเราจะหันไปมองสิปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อะไรเอ่ยตรงนี้มีเลือดอยู่นะคะเก็บไว้ก่อน เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะมันเกิดอะไรขึ้นน่ะทำไมตัวเราสั่นๆวะเราไปทางนี้ก่อนนะคะปึ๊บอุ้ยเดี๋ยวก่อนทำไมเดินไปแล้วขนลุก ล็อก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 เราเคยมายังอ่ะตรงเนี้ย ไม่รู้ว่าเคยมายังนะคะจำไม่ได้อันนี้ก็ล็อกหรอ อันนี้ก็ล็อกนะคะอันนี้ล็อกเปล่าอุ้ยอันนี้ไม่ล็อกอันนี้ไม่ล็อกค่ะโอ้น่าจะเป็นห้องอะไรก็สักอย่างหนึ่งนะคะตรงนี้ไม่อะไรเอ่ยเก็บได้เปล่าไม่ได้ อุ้ยอุ้ยไฟดับไฟดับไฟดับเราจะไม่มองผีนะคะต่อให้ผีมันมาแห่เราก็จะไม่มองมันนะคะเลือดเราก็จะไม่ลดนะเฮ้ยมีลูกกระสุนอยู่นะคะเสร็จชั้นละฮ่าฮ่า ตรงโซฟานี้มีของเปล่า ไม่มีไม่มีหาให้ทั่วนะคะหาให้ทั่วนะคะ ไปค่ะเฮ้ยทึบอึ๊บออกไปนี่คือไม่จูอู่เนาะไม่จูอู่จะแอะนะคะไม่นะคะโอเค อันนี้มาแล้วนะฮะนี่เรามายัง นี่เรากลับไปปะเนี่ยเปิดไปหู กูกูมีไหม กูกูไหมมีอ๋อตรงนี้มันเป็น ที่บูชายันนี่ ที่บูชายันนะคะโอเคตรงนี้มีเลือดอยู่นะฮะเราจะต้องอุ้ยกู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 อย่ามานะอุ้ย ใจหมดเลย อ๋อเทียนมีอันเดียวนะคะนึกว่ามีสองอันปะโถเอ้ยโอเคเราจะเก็บเทียนอันนี้ไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องไปหาอะไรอีกมากมาย ตรงนี้อุ้ยอุ้ยอุ้ยกระทะตกกระทะโคเวลตกค่ะใครคะอย่าให้รู้นะคะ บางอาจมาทำมากระทะโคเวลโรงเรียนเขาพังนะตรงนี้มีหนังสืออยู่นะคะอ่านอะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออกนะคะช่างมันโอเคเราเก็บไฟแช็กมาละอุ้ยมีคนทำหมูยอด้วยมีคนกินแซบในครัวนะคะใครกำลังทำหมูยอ ไฟแช็กอันนี้ก็สำคัญนะคะเก็บไว้ก่อนเจิบ เก็บไว้ก่อนนะครับอันนี้เลือดเก็บไว้ก่อน อันนี้ปึ๊บอุ้ยเดี๋ยวก่อนมันกินไปเลยเหรออุ้ย แล้วเลือดเรายังไม่ลดล่ะโอ้โหเสียดายว่ะ เสียดายยาแก ห้องนี้ก็ล็อกว่ะต้องไปหากุญแจแน่เลยคุณผู้ชม ห้องนี้เข้าได้ไหมคะไม่ได้ว่ะ ให้ผู้หญิงคนนี้เข้าหน่อยได้ไหมคะโอ้ยโอ้ยไฟดับอุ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 ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวนะพี่ต้องไปทางไหนวะทางนี้ป่ะทางนี้พี่ยังไม่ได้เข้ามานะคะโอเคอู้กูกูเลยป่ะกูกูเลยป่ะกูกูเลยป่ะ ยังไงเข้าไปเลยป่ะเดี๋ยวขนลุกอยู่ขนลุกอยู่เจนสัมผัสได้ เจนสัมผัสถึงความน่ากลัว เกณฑ์สัมผัสถึงความน่ากลัวอุ้ยมีลูกกระสุนอยู่นะคะโอเคเก็บมาก่อนเลยปึ๊บห้องสุดท้ายห้องสุดท้ายแฟนหล่อหรือเปล่าอุ้ยอุ้ยอุ้ยมียาอยู่นะคะเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนนะฮะอุ้ยจุ๊บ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 อย่ามานะคะโอ้ยห้องนี้ทำไมรู้สึกว่ามันน่ากลัวจังวะคุณผู้ชม พี่คิดว่ามันเป็นห้องที่แบบขนลุกว่ะโอ้ยเดี๋ยวก่อนโอ้โหมีคนผลักเก้าอี้ออกมาว่ะ โอ้ใจร้ายจัง ห้องน้ำอันนี้แปลกๆอยู่นะคะมีเอ้ยมันมีเก้าอี้แบบนี้หรือว่าเขาจะ เขาทำอะไรอ้ายเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงโอ้ยตกใจหมดเลยอะ ฝันกระเจิงเลยอะไรอะกุญแจหรือเปล่ากุญแจนะคะเก็บมาค่ะโอเคเราไม่ควรเปิดเนาะเราควรเปิดปะ เปิบเผื่อมีของนะคะอันนี้ห้องนี้เปิดไม่ได้หรอกห้องนี้เปิดไม่ได้แสดงว่ามีคนขี้อยู่แน่นอนเราอย่าไปบังคับให้เขาเปิดเลยเผื่อมีคนขี้อยู่นะคะโอเคออกไปเถอะออกไปเถอะแป๊บหนึ่งหมดยางหมดยางหมดแล้วนะคะโอเค อ้าย ตกใจหมดเลย <laughs> กูตกใจจริง ตกใจจริงไปยังคะไปยังเนาะไปแล้วเนาะ ไปแล้วเนาะ ไม่ออกไม่ได้อะคุณผู้ชม อ้าวเลือดหาย เลือดหายว่ะอุ้ยอุ้ยอะไรอะอุ้ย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 โดนอีกแล้ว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 ค่ะมันเริ่มเฮี้ยนมันเริ่มเฮี้ยนมากกว่าเดิมนะคะคุณผู้ชม อ๋อนี่ไงตรงนี้มีเลือดอยู่ค่ะเก็บก่อนไหมเออหิวเลือดก่อนหิวเลือดก่อน เดี๋ยวตายนะคะมันเข้าไม่ได้อ่ะ เราต้องยิงวะคุณผู้ชมโอ้ยโอ้ยอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วมันมาอีกแล้วค่ะมาอีกแล้วค่ะมาอีกแล้วค่ะ โอ้ยมาอีกแล้วค่ะมาอีกแล้วค่ะ ห้องนี้ก็ไม่ใช่ค่ะ โอ้ยโอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วมัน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 มาอีกแล้ว อ๋อตรงนี้มีเลือดไอ้เด็กเด็กเวร กูตกใจหมดโอ้โหเลือดกูจะหมดแล้วค่ะ โอ้ยมันเล่นแรงเกินไปไหมล่ะเธอ อุ้ยผีหลอกกูแรงมาก ผีหลอกแรงมากจะตายแล้วเนี่ยโอ้ตายแล้ว อ๋อตรงนี้มียาอยู่นี่หว่าคุณผู้ชมโอเคเรามาเก็บยาก่อนนะคะ อ๋อนี่ไงห้องนี้คุณผู้ชมเราต้องมาห้องนี้ใช่ปะ มาเอาค้อนเหรอ โอเคเก็บค้อนมาค่ะ มีลูกกระสุนอยู่ด้วยเก็บมาค่ะโอเค มาทำอะไรเอ่ยมาทุบอันนี้ใช่ปะกดตึ๊บกดอีแล้ว โอเคทุบแล้วค่ะทุบแล้วค่ะโอเค มามีอะไรเอ่ยมียาให้เราเก็บอยู่นะคะอัพเลือดก่อนเก็บลูกกระสุน เฮ้ยมีไม้กางเขนอยู่เก็บได้ปะไม่ได้ มีกุญแจ3ดอกเลยนะคะแล้วก็ป้ายบูชายันนะฮะเราจะต้องไปบูชายันผีนั่นเองค่ะอันนี้เป็นผู้สนับสนุนหรือเปล่า <laughs> อาจจะเป็นผู้สนับสนุนนะคะ อุ้ยไฟดับไฟดับไฟดับฉันจะไม่มองแกนะคะฉันจะไม่มองแกนะคะเอในชั้นมีเปล่าขอยาได้ไหมคะ ไปทางไหนไปทางนี้นะฮะ หวังว่าผีมันจะไม่มานะคะ นะโมสังโฆนะโมตัสสะนะฮะอย่าเพิ่งมานะคะขอร้อง เราจะต้องไปห้องใหญ่นะ ห้องใหญ่นะคะคุณผู้ชม อ้าวมันมาอีกแล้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 ว มันรู้ว่าเราจะไปทำอะไรนะคะมันก็เลยมาใหญ่เลยไม่หยุดเลยเนี่ย มันมาไม่หยุดเลยมันมาไม่หยุดเลยมาเลยค่ะมาเลยค่ะกูมาแล้วค่ะมาเลยค่ะเฮ้ยไขได้ยังอ่ะโอ้ยอีกแล้วเหรอมันมาอีกแล้วเหรอเราต้องไปไขอันไหนก่อนน่ะ มันเข้าไม่ได้ว่ะหรือว่านี้หรอ อันนี้ก็ล็อกว่ะ อุ้ยอีโอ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 เกือบหลุดปากอันนี้อ๋อที่เข้ามาแล้วว่า ห้องนี้เปิดได้นะคะโอเคมีอะไรเอ่ยหนังสือเก็บมาเอากุญแจกุญแจคุณผู้ชมเก็บกุญแจมาก่อนนะคะ รู้สึกว่า อยากต้องการเลือดโอ้ยโอ้ยมันมาอีกแล้วว่ะมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วโอ้ยโอ้ยอะไรอ่ะเอาตายห่าเลยเอาโอเคเมื่อกี้พี่ตายนะคะมาเริ่มใหม่เลยค่ะเรามาเข้าห้องนี้กันใหม่นะฮะ โอเคตรงนี้มีลูกกระสุนอยู่มีเลือดอยู่ นะคะจะเก็บดีไหมวะเอาเก็บเลยก็ได้เอามาเผื่อไว้ เกมนี้พี่รู้ละคือพี่ต้องรีบเล่นเว้ยถ้าช้าเนี่ยผีมันจะเริ่มออกมาเรื่อยๆ คือผีมันคลั่ง มันคลั่งเกินนะบางทีนะโอ้โหตายเลยค่ะ อ้ายเห็นไหมเห็นปะเห็นปะเห็นปะมันคลั่งอีเด็กเนี่ยมันคลั่ง อุ้ยอีเด็กนี่มันคลั่งเห็นไหมฮะเห็นไหมคะ ไปยังไปยังค่อยๆค่อยๆมองค่ะไปละมันไปละมันไปละ บอกแล้วค่ะว่าอีเด็กนี่มันคลั่งเกินบางทีนะ ได้กุญแจมา3 ดอกละ เราก็สุ่มๆสุ่มๆเปิดไปนะฮะ ไม่ได้ อุ้ยเด็กห่านี่มันมาเยอะมันมาเยอะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมโอเคห้องนี้เข้าได้เอาห้องนี้ไม่ต้องใช้กุญแจนี่ใช่ป่าวะ โอเคมีกระดาษอยู่ อันนี้มีเทียนอยู่ค่ะเฮ้ย มันมาอีกแล้ววะมันมาอีกแล้วคุณผู้ชมต้องทิ้งว่ะต้องทิ้งค้อนว่ะ ขอยาหน่อยเถอะขอยาหน่อยเถอะ โหไม่มียาให้เลยว่ะ โอเคมียาอยู่ มีของไหมมีของไหม ไม่มีนะคะไม่มีนะคะ มียาอยู่ค่ะคุณผู้ชมเก็บมาค่ะเก็บมาค่ะ ไปห้องนี้โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยไฟกระพริบ อันนี้เข้ามาแล้วอันนี้เข้ามาแล้ว มีเทียนอยู่ โอ้ยเดี๋ยวก่อนของเต็มหรอ โอเคเดี๋ยวพี่ต้องเอาของไปเก็บก่อนนะฮะ อุ้ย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 เด็กมันวอนว่ะเด็กมันวอน อุ้ยเด็กห่านี่เว้ยโอ้ย อ้าวเดี๋ยวก่อน นี่เรากลับมาหรอ อุ้ยเรากลับมาว่ะ เดี๋ยวนะหาห้องบูชาไม่เจอว่ะบูชายัน พี่ทิ้งปืนไว้ตรงกลางนี่ฝากคุณผู้ชมแล้วพี่จะได้หาง่ายๆนะคะปืนเนี่ยก็สำคัญเหมือนกัน เอามา ผีมันเริ่มเฮี้ยนแล้วคุณผู้ชม มันเริ่มเฮี้ยนแล้ว มาถูกเปล่าวะ เก็บไว้ก่อน อ๋อนี่ไง ห้องบูชายัญค่ะคุณผู้ชม เก็บก่อน ตอนนี้มี3อันแล้วนะคะ ขาดอีก2อันเท่านั้นมีเลือดอยู่ เปิดนะคะ เปิดแล้วห้องใหม่ฮะ โอเค เปิดกุญแจได้มาใหม่ ห้องนี้เข้ามาได้แล้วโว้ย ห้องใหม่ว่ะ โอเค มีกุญแจอยู่ ใกล้ละ ใกล้ถึงฝั่งฝันละ เฮ้ย ห้องนี้ประวัติที่พี่เข้ามา เฮ้ย มีเลือดอยู่ แต่ตอนนี้เลือดเต็มค่ะคุณผู้ชม บูชายัญ พี่ว่ามันเริ่มเฮี้ยนแล้วอะขอดู มีลูกกระสุน แล้วก่อนนะปืนพี่หายว่ะ ชิบหายแล้วโดนขโมยปืนเปล่าวะ อุ้ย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  ต้องวิ่งหาปืนด้วยนะเนี่ย มีเทียนอยู่คุณผู้ชม พี่ว่าเทียนอีกเล่มหนึ่งมันจะต้องอยู่อีกห้องหนึ่งแน่เลยคุณผู้ชม โอเค ไป เดี๋ยวนะพี่ทิ้งปืนไว้ตรงไหนวะ โอ้จำไม่ได้อ่ะ ปึ๊บ ห้องนี้ค่ะ โอเค ห้องใหม่ค่ะ มีอะไร มีกระดาษอยู่ โอเค มีของอะไรไหม มีเลือด ไปค่ะ ขอเทียนอีกเล่มหนึ่งได้มุ้ย นี่ไง พูดปุ๊บมาปั๊บว่ะ ได้เทียนมา2อันแล้วนะคะ โอเคค่ะ ครบ5อัน เฮ้ย ไฟแช็กหาย อุ้ยอุ้ยอ๋อ ไฟแช็กอยู่นี่ แป๊บหนึ่งว่ะ พี่ต้องหาปืนว่ะคุณผู้ชม เอาล่ะคุณผู้ชม เราใกล้จะได้ปราบผีอีมั่นนั่นแหละค่ะ มั่นเกินบางทีนะ อุ๊ย เดี๋ยวก่อนทางนี้ไม่ใช่ ขอโทษค่ะ มาเลย เราจะต้องปราบผีให้ได้ ของเราครบแล้วค่ะ ทางนี้มุ้ย โอเค เรามาตั้งเทียนกัน อุ๊ย เดี๋ยวก่อน มันต้อง เฮ้ย มันต้องมีสเปรย์เว้ยคุณผู้ชม อ๋อ ทุกคนพี่ต้องหาสเปรย์เว้ย คือพี่ต้องหาสเปรย์ เดี๋ยวนะ สเปรย์อยู่ไหนเอ่ย เราต้องไปหาสเปรย์คุณผู้ชม ไปค่ะ เฮ้ย สเปรย์อยู่ไหนเอ่ย เฮ้ย มันมาแล้ว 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 เหนื่อยว่ะ เหนื่อยแล้วคุณผู้ชม ตอนนี้ฉันเหนื่อยแล้วค่ะ อุ้ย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  คุณผู้ชม โอ้ย เพี้ยผีมันมาอีกแล้วว่า จะหาสเปรย์สักหน่อย มันวิ่งตามอีกแล้วกุ้ย แป๊บหนึ่งนะคะ มึงช่วยใจเย็นหน่อยได้ไหมคะ ช่วย support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ โอ้โห ตายแล้ว มา สเปรย์อยู่ไหนเอ่ย อุ้ยอุ้ยมันมาอีกแล้ว แป๊บหนึ่งสเปรย์ สเปรย์ สเปรย์ค่ะ สเปรย์ อุ้ยกูเจอแล้วกูเจอสเปรย์แล้วเจอสเปรย์แล้วคุณผู้ชมมึงเจอกูได้อีผีบ้ามึงเมื่อไหร่มึงจะเลิก โอ้ย มาเจอสเปรย์แล้วค่ะคุณผู้ชมอุ้ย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 มันเริ่มหลอนแล้วมันเริ่มหลอนแล้ว มันเริ่มไอ้นี่แล้วอะ นี่เสร็จกูแน่มึงเสร็จกูแน่มึงเสร็จกูแน่ค่ะมึงเสร็จกูแน่ค่ะ ฉีดเลยค่ะฉีดเลย โอเคมาฉีดเสร็จแล้วค่ะ วางเทียนนะครับคุณผู้ชม ปึ๊บวางเทียนเลยค่ะ อย่าเพิ่งมานะจ๊ะขอเพิ่งมานะจ๊ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จ้ะโอ้ยโอ้ยมันมาแล้วเหรออุ้ยมันมาอีกแล้วว่ามันมาอีกแล้วว่ามันมาอีกแล้วว่าอุ้ยมันมาอีกแล้วว่า ไปยังอ่ะไปยังไปยัง ไปแล้วนะไปแล้วนะไปแล้วนะ แป๊บหนึ่งต้องรีบแล้วว่าต้องรีบแล้วว่าโอเควางไปค่ะ แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะมึงอย่าเพิ่งมานะคะ ปึ๊บโอเคจุดไฟแช็กค่ะจุดไฟแช็ก ไปไปอุ้ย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 มันมาอีกแล้วมาอีกแล้ววิ่ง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  มันไปยังมันไปยัง ไปยังมันไปยัง อย่าเพิ่งมานะคะ ขอร้อง ขาดอยู่ ครบยัง โอเค ครบยังวะ โอเคจุดไฟแล้วค่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันมายังอ่ะมันมาแล้วค่ะมามึงมาค่ะมาค่ะ มึงโดนบูชายันไปเลยค่ะนี่มันน่านักนี่ทำให้กูกลัวหลายรอบแล้วตายไปซะนี่ปวดหัวนะสิปวดหัวนะสิไปเกิดใหม่เลยนี่เป็นยังไงเฮ้อ เล่นกับใครไม่เล่นนะคะไม่เล่นกับอีกาตุ้ยนะคะมึงเจอแน่เรียบร้อย โอ้ยก็หลายเทคมากเลยนะคะกว่าจะเล่นจบนะฮะโอเคใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะแล้วก็ใครชอบคอมเมนต์พูดคุยกันได้แต่อย่าด่าอย่างเดียวแหละ ไปแล้วบ๊ายบายจ้าใครอยากให้เล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์กันได้นะจ๊ะ